แย่แล้วครับ ตอนนี้กลุ่มเมฆหมอกเข้าปกคลุมดินแดนแห่งนี้ไว้ทุกหนทุกแห่งแล้ว แล้วยังมีกลุ่มเงาดำปริศนานี้อีก พวกนี้ตั้งใจจะทำอะไรกับดินแดนแห่งนี้กันนะ
มีกำแพงสูงกั้นแบบนี้ แล้วก็มองอีกฝั่งไม่เห็นสิคะ
ไม่ต้องไปคบพวกเจ้าหน้าที่หรอก มีเราเป็นเพื่อนก็เพียงพอแล้ว ฟังแต่เราเท่านั้น
พวกเงาดำได้สร้างกำแพงที่เรียกว่าความเกลียดชังขึ้นมากันไม่ให้ทุกคนได้พูดคุยกับพี่ๆเจ้าหน้าที่ หรือบางทีก็จะอ้างว่า
พวกนี้นะ พูดภาษาก็ไม่เหมือนเรา เพราะเขาไม่ใช่พวกเดียวกับเรายังไงล่ะ พวกนี้นะไม่ใช่เพื่อนเรา อย่าไปยุ่งกับเขา
เงาดำใช้จุดอ่อนเรื่องภาษาทำให้ทุกคนเข้าใจว่าพี่ๆเจ้าหน้าที่นั้นแปลกแยกอยู่คนละฝ่ายกับตัวเองทั้งๆที่พี่ทหารก็เป็นคนที่อยู่ในดินแดนนี้เช่นเดียวกัน เพราะเงาดำไม่อยากให้ทุกคนมีโอกาสทำความเข้าใจกับพี่ๆเจ้าหน้าที่ จึงพยายามปิดทุกช่องทางของการสื่อสาร ทุกคนก็ยิ่งไม่ได้ปรับความเข้าใจกันจนกลายเป็นการแบ่งพรรคแบ่งพวก
จะไปคุยทำไม เขาไม่ใช่พวกของเรานะ
เงาดำคอยสร้างก้อนเมฆขึ้นมา ก้อนเมฆนั่นก็คืออคติ ที่ปลูกฝังให้ทุกคนมีความรู้สึกไม่ดีต่อพี่ๆเจ้าหน้าที่ ให้ทุกคนคิดว่าพี่ๆเหล่านี้เป็นศัตรูที่มีเจตนาไม่ดีต่อทุกคน ก้อนเมฆแห่งอคติเข้าไปรวมตัวกัน ยิ่งทำให้เมฆหมอกที่ปกคลุมดินแดนแห่งนี้มืดครึ้มขึ้นยิ่งกว่าเดิม
หนูไม่อยากอยู่มืดๆแบบนี้เลย
ไม่มีใครอยากอยู่แบบนี้หรอก แต่จะมองไปทางไหน เราก็เห็นแต่ทางตัน คงต้องอยู่กับความเกลียดชังแบบนี้ไปนั่นแหละ
ขอให้ปัญหาทั้งหมดหมดไป ขอให้สันติสุขกลับมาที่นี่อีกครั้งด้วยเถิด
และแล้วความปรารถนาก็เกิดขึ้นจริงครับ เมื่อมีความช่วยเหลือมาถึงดินแดนแห่งนี้แล้ว
นั่นใครนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อสันติครับ
คุณสันติ คุณสันติเป็นใคร แล้วมาทำอะไรที่นี่
ผมมาช่วยทุกคนครับ คุณสันติเข้าไปหาชาวบ้านทุกคนในพื้นที่ สวัสดีครับคุณอา เป็นยังไงบ้างครับ มีอะไรปรึกษาผมได้นะครับ คุณสันติเข้ามาทำความรู้จักกับทุกคน และรับฟังปัญหาที่เกิดขึ้นที่นี่อย่างเป็นมิตร ให้ผมช่วยนะครับ คอยช่วยเหลือทุกคนในทุกๆเรื่อง จนคุณสันติเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวัน และกลายเป็นเพื่อนกับทุกคน พอมีคุณสันติเข้ามาแบบนี้แล้ว เงาดำทั้งหลายก็ตกกระป๋องนะสิครับ เมื่อมีคุณสันติเป็นเพื่อน ความเกลียดชังต่างๆ ก็เข้ามาครอบงำใครไม่ได้ ถึงเวลาแล้วที่คุณสันติจะเปิดเผยตัวจริงให้ทุกคนได้รู้
อ้าว นี่คุณสันติเป็นทหารเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะครับ เพราะจุดประสงค์ที่พวกเราเจ้าหน้าที่มาอยู่กับทุกคนที่นี่ ก็เพื่อต้องการทำความเข้าใจ ช่วยเหลือ และนำสันติมาให้ทุกคนยังไงล่ะครับ
แต่พวกเราจะทำไม่สำเร็จเลย ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากทุกๆคน
ใช่แล้ว เพราะทุกคนยอมเปิด ยอมรับในความตั้งใจอันดีของคุณสันติ เมฆหมอกร้ายก็ทำอะไรเราไม่ได้
อย่างนี้ต้องขอบคุณคุณสันติตัวจริง <laughs>
ใครๆ ก็เป็นคุณสันติได้ครับ ไม่ว่าจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่ หากเราอยากให้เกิดสันติสุขนั้นจริงๆ แล้วความสุขที่ได้จากสันตินี้ก็จะแผ่กระจายส่งต่อไปถึงทุกๆคนในประเทศเลยแหละครับ เพราะทุกคนในประเทศต่างรับรู้เรื่องราวของเมฆหมอกร้าย และเฝ้ารอสันติสุขให้มีแก่คนไทยด้วยกัน ไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ไหนๆก็ตาม อย่าลืมนะครับ เริ่มจากสันติในใจเรา แล้วเราจะมองเห็นสันติในตัวคนอื่น สันติสุขที่แท้จริงก็จะเกิดขึ้นได้ครับ